ในครั้งก่อน เราได้ติดตามชะตากรรมของ Six เด็กหญิงในชุดกันฝนสีเหลือง กับการเดินทางอันหิวโหยของเธอ ผ่าน The Maw ปากปล่องมรณะที่เต็มไปด้วยความตะกละตะกลาม แต่โลกแห่งฝันร้ายใบนี้ มันกว้างใหญ่กว่านั้น และเก่าแก่กว่านั้น เรื่องราวไม่ได้เริ่มต้นที่เรือลำนั้น แต่มันเริ่มต้นที่นี่ ในสถานที่ที่ถูกลืมเลือน ที่ซึ่งสัญญาณจากหอคอยปริศนากำลังกัดกินทุกชีวิตให้กลายเป็นเพียงเปลือกนอกที่ว่างเปล่า วันนี้เราจะย้อนเวลากลับไป สู่จุดเริ่มต้นของฝันร้ายครั้งใหม่ สู่เมืองที่ถูกล้างสมองด้วยแสงสีฟ้า สู่ป่าที่เต็มไปด้วยนักล่าผู้เลือดเย็น และสู่การพบกันของโชคชะตาที่บิดเบี้ยว ระหว่างเด็กสองคน นี่คือเรื่องราวของเด็กชายคนหนึ่ง ที่พยายามจะหนีโชคชะตาของตัวเอง แต่กลับกลายเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาเสียเอง นี่คือการเจาะลึกเรื่องราวทั้งหมด
ของ Little Nightmares 2 เกมเปิดมาด้วยภาพหลอนในจอทีวี โถงทางเดินที่ยาวเหยียดและบิดเบี้ยว ที่ปลายทางนั้นมีประตูไม้บานหนึ่งตั้งตระหง่าน สลักสัญลักษณ์ดวงตาที่จ้องมองกลับมา ประตูที่กำลังเรียกหาใครบางคน ก่อนที่ Mono เด็กชายผู้สวมถุงกระดาษคลุมหัว ราวกับต้องการจะซ่อนตัวตนจากโลก จะสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางป่าอันมืดมิดและอ้างว้าง ข้างๆซากทีวีเก่าๆ ที่ดับสนิทเครื่องหนึ่ง Mono เด็กชายผู้ไร้ที่มา เขาตื่นขึ้นมาอย่างโดดเดี่ยวใน The Wilderness ป่าที่เต็มไปด้วยบรรยากาศอันน่าสะพรึงกลัว ใบไม้แห้งกรอบที่พร้อมจะส่งเสียงทุกย่างก้าว และกับดักมรณะที่ถูกวางไว้อย่างโหดเหี้ยม ทั้งกับดักหมีที่พร้อมจะงับขาให้ขาด
ตาข่ายที่ห้อยรอเหยื่อจากเบื้องบน
และกรงไม้ที่ดักจับบางสิ่ง ที่นี่ไม่ใช่ป่าธรรมดา แต่มันคืออาณาเขตล่าสัตว์ของนักล่าที่มองทุกชีวิตเป็นเพียงถ้วยตวง การเดินทางของ Mono คือการดิ้นรนเอาชีวิตรอดตั้งแต่ลมหายใจแรก เขาวิ่งฝ่าดงกับดัก
เรียนรู้ที่จะใช้สภาพแวดล้อมให้เป็นประโยชน์
จนกระทั่งเสียงเพลงกล่อมเด็กอันแผ่วเบา ดึงดูดเขาไปยังกระท่อมไม้หลังหนึ่ง ข้างในนั้นเขาได้พบกับเธอ Six เด็กหญิงในชุดกันฝนสีเหลืองคนนั้น แต่คราวนี้เธอดูอ่อนแอและเปราะบาง ถูกขังไว้ในห้องใต้ดินที่มืดมิดกำลังเล่นกล่องดนตรีของเธอเพียงลำพัง Mono ตัดสินใจช่วยเธอออกมา เขาใช้ขวานชามพังประตู แต่ Six กลับหวาดระแวง เธอวิ่งหนีและไม่ยอมเข้าใกล้ จนกระทั่งเจ้าของกระท่อมกลับมา
The Hunter นักล่า ชายร่างยักษ์ที่สวมถุงกระสอบคลุมฝ้า
และถือปืนลูกซองเก่า
ร่างกายของมันเต็มไปด้วยสัตว์สตัฟ
ๆ มันคือผู้สร้างกับดักทั้งหมด และมันมองพวกเด็กๆ ไม่ต่างอะไรจากเหยื่อที่จะเอาไปสตัฟประดับบ้าน ทั้งสองจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องร่วมมือกัน การหลบหนีเริ่มต้น มันคือการวิ่งสุดชีวิต ผ่านป่าที่มืดมิด ลุยบึงน้ำที่เต็มไปด้วยซากศพที่ถูกถ่วงน้ำ เสียงปืนลูกซองดังไล่หลังมาติดๆ พวกเขาต้องใช้ไหวพริบ หลบหลังที่กำบัง และรอจังหวะ จนในที่สุด พวกเขาก็ล่อ The Hunter มายังโรงนาเล็กๆ และใช้ปืนลูกซองอีกกระบอกที่วางอยู่ ปลิดชีพมันลง ก่อนจะใช้ประตูไม้ที่หลุดออกมา เป็นแพล่องข้ามทะเลสาบอันเวิ้งว้าง มุ่งหน้าไปยังแสงไฟประหลาดของเมืองที่อยู่ไกลออกไป เมืองที่ชื่อว่า Pale City
เมือง Pale City ถูกครอบงำโดย The Signal Tower หอคอยขนาดยักษ์ที่ส่งสัญญาณล้างสมองผู้คนให้กลายเป็น Viewers ผู้ไร้วิญญาณ พวกเขายืนนิ่ง จ้องมองจอทีวีตลอดเวลา ใบหน้าบิดเบี้ยว ราวกับถูกดูดเข้าไป Mono และ Six เดินทางมาถึง The School สถานที่แห่งการกดขี่ที่ปกครองโดย The Teacher คุณครูคอยาวเหมือนงู ผู้มีรอยยิ้มอันน่าขนลุก และไม้บรรทัดเหล็กคู่ใจ ภายในโรงเรียนเต็มไปด้วย The Bullies เหล่านักเรียนตุ๊กตากระเบื้องเคลือบสุดอันธพาล พวกมันพร้อมจะรุมทึ้งและทุบทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า Mono และ Six ต้องร่วมมือกันแก้ปริศนาหมากรุก หลบหลีกสายตาอันแหลมคมของคุณครูในห้องสมุดที่มืดมิด และฝ่าดง Bullies ที่พร้อมจะกระโจนเข้าใส่ พวกเขาฝ่าฟันมาได้จนเกือบจะถึงทางออก แต่ Six ก็พลาดท่า ถูก Bullies รุมจับตัวไป Mono ไม่ลังเลที่จะบุกเข้าไปช่วยเธอได้สำเร็จ และทั้งสองก็สามารถหนีออกจากโรงเรียนนรกมาได้ด้วยกัน หลังจากรอดชีวิตจากโรงเรียนวิปลาส Mono และ Six ก็เดินทางด้วยกันต่อไป ท่ามกลางสายฝนที่เริ่มโปรยปราย สัญญาณจากหอคอยนำทางพวกเขาไปยัง The Hospital สถานที่อันน่าสะอิดสะเอียนที่เต็มไปด้วยแขนขาเทียม และ mannequins หุ่นจำลองที่พร้อมจะขยับเข้ามาทำร้ายในความมืด บรรยากาศภายในมืดมิดและกดดัน มีเพียงแสงไฟฉายของ Mono เท่านั้นที่เป็นแสงนำทาง ผู้ดูแลสถานที่วิปลาสแห่งนี้คือ The Doctor หมอร่างยักษ์อ้วนฉุ ที่เคลื่อนไหวอย่างอุ้ยอ้ายอยู่บนเพดาน ม่วนอยู่กับการประกอบร่างคนไข้ด้วยวิธีสุดวิปริต ในระหว่างการสำรวจที่มืดมิด ทั้งคู่อาจพลัดหลงกันชั่วขณะ Mono ต้องใช้ไฟฉายสู้กับเหล่าแมนิกินส์ที่จะหยุดนิ่งเมื่อถูกแสงส่อง แต่จะพุ่งเข้ามาทันทีที่คุณหันหลัง และยังต้องต่อสู้กับมือ แมงมุมสุดสยองที่ไล่ล่าในท่อระบายอากาศ
จนในที่สุดพวกเขาก็กลับมารวมตัวกัน และหาทางจัดการกับ The Doctor ที่ขวางทางออกสุดท้าย ซึ่งอยู่ใกล้กับเตาเผาศพขนาดใหญ่ โดยการร่วมมือกันอย่างยากลำบาก พวกเขาหลอกล่อให้ The Doctor เข้าไปติดกับในเตาเผา และ Mono ก็เป็นคนกดสวิตช์จุดไฟ เผาร่างอสุรกายนั้นทั้งเป็น หลังจากเอาชนะ The Doctor ได้ ขณะที่ Mono อาจจะยังรู้สึกไม่ดี Six กลับเดินเข้าไปใกล้ๆเตาเผาที่ยังคงลุกไหม้อยู่ และยื่นมือทั้งสองข้างเข้าไปอังไฟอย่างสบายใจ โดยไม่แสดงความรู้สึกผิด หรือหวาดกลัวใดๆ การกระทำอันเยือกเย็นนี้ สร้างความรู้สึกแปลกแยกและไม่สบายใจให้กับ Mono เป็นอย่างยิ่ง มันคือสัญญาณที่ชัดเจนว่ามีบางอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงไปในตัวเพื่อนของเขา Mono และ Six กลับออกมาสู่เมือง Pale City อีกครั้งด้วยกันท่ามกลางสายฝน แต่แล้ว The Thin Man ชายร่างสูงปริศนา ก็ปรากฏตัวขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริง
เขาโผล่ออกมาจากคลื่นสัญญาณ บิดเบี้ยวและหน้าพรึงพรัง เป้าหมายของเขาคือ Six เขาพุ่งเข้าใส่เธอ
และแม้ Mono จะพยายามช่วย ก็ต้านทานพลังอันเหนือกว่าไม่ได้ The Thin Man จับตัว Six และค่อยๆ ดึงเธอลากหายเข้าไปในจอทีวี ทิ้งให้ Mono อยู่เพียงลำพังด้วยความสิ้นหวังและความโกรธแค้น เหตุการณ์นี้ปลุกพลังที่ซ่อนอยู่ในตัว Mono ให้ตื่นขึ้นอย่างเต็มที่ เขาสามารถปรับจูนสัญญาณ เดินทางผ่านจอทีวี และใช้พลังจิตบิดเบือนวัตถุได้ เขาไม่ได้แค่ผู้ถูกล่าอีกต่อไป เขาออกตามหา The Thin Man เพื่อช่วย Six กลับคืนมา การเผชิญหน้าเกิดขึ้นบนหลังคาตึกสูงท่ามกลางพายุฝน Mono ใช้พลังทั้งหมดที่มีเข้าต่อสู้กับ The Thin Man ผู้ที่เคลื่อนไหวราวกับภาพกระตุก และสามารถ teleport ได้ มันคือการปะทะกันของพลังที่บิดเบือนมิติ จนในที่สุด Mono ก็สามารถรวมศูนย์พลังงาน และดูเหมือนจะสลายร่างของ The Thin Man ลงได้สำเร็จ เปิดทางสู่ The Signal Tower ที่ซึ่ง Six ถูกจับตัวไป Mono บุกเข้าไปใน The Signal Tower ซึ่งข้างในไม่ใช่ตึก แต่เป็นมิติเนื้อหนังอันน่าขยะแขยง ที่เต็มไปด้วยดวงตาจ้องมอง เขาตามเสียงกล่องดนตรีที่ผิดเพี้ยนไป จนพบ Six ในห้องโถงใหญ่ใจกลางหอคอย แต่เธอกลับกลายเป็นอสุรกายร่างยักษ์ที่ถูกหอคอยควบคุม กล่องดนตรีคือสิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเธอไว้ และเธอมอง Mono เป็นศัตรูที่จะมาแย่งชิงมันไป Mono ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทำลายกล่องดนตรีเพื่อปลดปล่อยเธอ เขาต้องหลบหลีกการโจมตีอันเกรี้ยวกราด และใช้ขวานทุบทำลายกล่องดนตรีจนแหลกละเอียด เมื่อทำสำเร็จ ร่างของซิกกลับเป็นปกติ
แต่หอคอยก็เริ่มคลั่ง และถล่มลงมา มวลเนื้อหนังขนาดยักษ์ไล่ล่าพวกทั้งสอง ทั้งคู่วิ่งหนีตายสุดชีวิต กระโดดข้ามเหวที่กำลังแยกออก Mono คว้ามือ Six ไว้ได้ทันเวลา เขาห้อยต่องแต่งอยู่เหนือก้นบึงอันมืดมิด แต่ในวินาทีนั้น Six ก็มองหน้าเขา แล้วค่อยๆ ปล่อยมือ ทิ้งให้ Mono ร่วงหล่นลงสู่ความมืดเบื้องล่าง ก่อนที่เธอจะหันหลังเดินจากไป ผ่านประตูมิติรูปจอทีวีที่เปิดออกมารับเธอ Mono ตื่นขึ้นมาเพียงลำพังในซากหอคอย เขาเดินไปนั่งบนเก้าอี้ไม้เก่าๆตัวหนึ่งด้วยความสิ้นหวัง พลังงานบิดเบือนของหอคอยเริ่มกัดกินเขา เวลาผ่านไปเนิ่นนาน ร่างของเขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลง ยืดออก สูงขึ้น ผอมลง จนกลายเป็น The Thin Man คนต่อไป ถูกจองจำอยู่ในหอคอย และถูกสาปให้ต้องวนเวียนอยู่ในวงจรแห่งโศกนาฏกรรมนี้ ไล่ล่าตัวเองในอดีต และถูกทรยศซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่รู้จบ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับโศกนาฏกรรมที่ไม่มีวันจบสิ้นของ Little Nightmares 2 การกระทำของ Six คืออะไรกันแน่ และวงจรนี้จะมีทางสิ้นสุดไหม คอมเมนต์มาถกเถียงและแลกเปลี่ยนทฤษฎีกันได้เลย ถ้าชอบการเล่าเรื่องเกมที่เจาะลึกและเข้มข้นแบบนี้ก็ขอฝากช่อง Comlex ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์แชร์ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดปุ่ม subscribe หรือติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวที่เข้มข้นทั้งในและนอกโลกของเกมเลย